หาหรือเปล่าจ๊ะ มานี่มานี่ ถามได้เลยเนี่ย จะหาอะไรยาอะไร ถาม
หนูมาหาซื้อยาคุมฉุกเฉินค่ะ
อะไรกัน ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยมาซื้อยาคุมวะเหรอ ทำตัวแบบนี้ไม่สงสารพ่อแม่บ้างหรือไง พ่อแม่เขาจะคิดยังไง ทำอะไรทำไมไม่คิด แย่จริง ๆ เลย ไม่ต้องทำหน้าจะร้องไห้ ฉันไม่สงสารเธอหรอกนะ ไปโน่นไปรอที่เคาน์เตอร์ มีอะไรกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เมื่อคืนค่ะ
ก็ยังทันนะ ยาเนี้ยมีอยู่2เม็ด เม็ดแรกให้กินทันทีเลย หลังจากนั้นให้เว้น 12 ชั่วโมง แล้วกินอีกเม็ดหนึ่งนะจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วยาอันเนี้ย กินแล้วจะมีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียน ก็ทนหน่อยเอาแล้วกันนะ
แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าหนูไม่ท้อง
ก็หลังกินยาเนี้ยเมนจะมาใน1สัปดาห์ ถ้าอีก1สัปดาห์เมนไม่มานะ ก็เตรียมตัวท้องได้เลย